สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี เอฟ ซี อีลาอุงอิงเพชรบ้านแพงนะครับ รวมไปถึง สวัสดี เอฟ ซี ดีเจ สาวน้ำยืน อีสานออนซอนนะครับ ทั้งทั้งช่อง YouTube รวมไปถึง Facebook Fanpage นะครับ มือกล้องนะครับ เมื่อคืนอยู่พัทยานะครับ เมื่อคืนอยู่พัทยานะครับ แล้วก็ออกมาช่วง เที่ยงเที่ยงนะครับ ออกมาช่วงเที่ยงเที่ยงนะครับ จริงๆมื้อนี้นะครับ ต้องเดินทางไป ตามสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตามอีลาอุ๋งอิ๋งไป ไประยองนะครับ แต่ปรากฏว่านะครับ งาน ถูกยกเลิกนะครับ เพราะว่าปัญหาเรื่องของ ฝนฟ้านะครับ แล้วก็เรื่องของน้ำท่วมเนาะนะครับ ทั้งระยองก็เป็นกำลังใจให้เนาะนะครับ โดยเฉพาะกำนันแกละนะครับ เมื่อคืนกะ สู้ๆนั่นนะครับเพิ่นว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนาะนะครับกำนันแกะว่า เมื่อคืนว่าจัดงานหน้านี้มันต้องทำใจเนาะนะครับ ใจใหญ่เหลือเกินนะครับกำนันแกละเมื่อคืนนะครับ ที่พัทยาสายสามนะครับ แล้วก็มาแรงนะครับย้าย จากระยองนะครับ มาแบบมินิคอนเสิร์ตนะครับ ที่ อีสานลำเพลินนะครับ อีสานลำเพลินอยู่ ใกล้ๆกันกับโลตัสประชาชื่นนะครับ อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับ มาแรงเป็นมินิคอนเสิร์ตนะครับ ของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ นะครับ ที่อีสานลำเพลินเตาปูนเขตบางซื่อนะครับ หรือว่า ติดติดใกล้ๆกันนะครับ กับโลตัสประชาชื่นนะครับ มินิคอนเสิร์ตลำเพลินเข้าผับนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มาแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องไดมอนด์นะครับ ไดมอนด์ฤทธิไกรนะครับ หรือว่าจะเป็นพระเอกวรชัยนะครับ วรชัยสอนศิลป์นะครับ ต้นวิมลชัยนะครับ มีผู้ใดอีกนี่เนาะนะครับ มี พระเอกฮอตดี้นะครับ มีเข็มกมลชัยนะครับ มีวัดศิวดลนะครับ โอ้ ห้าพระเอกมาเนาะนะครับ หนึ่งสองสามสี่หกพระเอกสันตุละเนาะนะครับ มาแรงนะครับ มาแรงหกพระเอกเด้อเนาะนะครับ ที่ อีสานลำเพลินนะครับ มาม่วนนำกันพี่น้องนะครับ อีสานลำเพลินเตาปูนนะครับ อืม ส่วนนางเอกนะครับ มาแรงกามีน้องอ๋อมแอมนะครับ น้องอ๋อมแอมเพชรบ้านแพงนะครับ น้องสุสายใยนะครับนั่นผู้ใดอีก น้อง ป๋อมแปมนะครับ แล้วก็ผู้ใดนี่ อีกคนนึงคือตาบดีแท้นอนนะครับ <laughs> เดี๋ยวเด้อ <laughs> อ๋อมีไฟ มีไฟด้วยนะครับ นี่นี่ไฟ นิลุบลนะครับ โอ้นะครับ สี่สาวนะครับจาก สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับรวมไปถึงอาจารย์นักดนตรีนะครับแล้วก็น่าจะมีแดนเซอร์พร้อมนะครับ อีสานลำเพลินเด้อมาแรงนะครับอีสานลำเพลินเตาปูนนะครับก็ใกล้ๆกันเลยนะครับกับโลตัสประชาชื่นนะครับ หาง่ายอยู่ดอกพี่น้องนะครับ มีตลาดพร้อมนะครับแถวๆนี้นะครับ มือกล้องมาถึงก็ช่วง ประมาณ สี่โมงกว่าๆเนาะนะครับ ก็ไปหาทำธุระเฮ็ดธุระนะครับจังได้มาเฮ็ดคลิปส่งข่าวบอกกล่าวพี่น้องนะครับช่วงไลฟ์สดระหว่างเดินทางนะครับตอนแรกคิดว่าอีหลาอุ๋งอิงกับพ่อโจมานำนะครับแต่ว่าที่เห็นในโปสเตอร์บ่มีนะครับพี่น้อง นะครับในโปสเตอร์ที่ส่งงานมานี่บ่มีนะครับที่ อีสานลำเพลินนะครับ อีสานลำเพลินเตาปูนนะครับมาแรงนะครับที่ในโปสเตอร์นี่บ่มี อีหลาอุ๋งอิงกับพ่อโจนะครับ มีน้องปอมแปมมีน้องฝ้ายนะครับมีสุขสายใยนะครับนางเอกออมแอมนะครับ นี่นะครับวัดศิวดลนะครับเข็ม เข็มกมลชัยนะครับ ที่เห็นเห็นเนาะนะครับ ไดมอนด์ฮอตดี้นะครับต้นวิมลชัยนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกพระเอกนะครับกับสี่นางเอกนะครับมาแรงมาม่วนนำกันได้พี่น้องเด้อนะครับนี่นะครับ หาง่ายอยู่ดอกนะครับพี่น้องหาง่ายอยู่นะครับ ใกล้ๆกับโลตัสประชาชื่นนะครับ นี่นะครับมาฮอดแต่โดนละละนะครับ อีสานลำเพลินนะครับลำเพลินข้าวผัดนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเสด็จนำกันพี่น้อง มาแรงนะครับมาเสด็จมาม่วนนำกันเนาะนะครับอีลาบริมาเด้อนะครับตาม ที่เห็นในโปสเตอร์นะครับ อีลาบริมานะครับพ่อโจ พ่อโจบ่แน่ใจเด้เนาะนะครับ พ่อโจบ่แน่ใจว่าเพิ่นสิมาบ่เนาะนะครับแล้วก็เห็นเพิ่นโพสต์นะครับว่า ช่วงแรงสิไป เดี๋ยวนะไปไลฟ์สดใช่ไหม นะครับพ่อโจนะครับ แรงสิไปไลฟ์สดนะครับนี่ แล้วก็เห็น อีกโพสต์หนึ่งก็คือไข้หวัดใหญ่กำลังระบาดนะครับแต่ละปีจะมีหนึ่งครั้งและลูกทีมจะเป็นแทบทุกคน ผมจำได้ว่าเป็นแทบทุกปีจนได้เรียกหมอมาฉีดยาให้หลังเวที บนเวทีอาจจะมีคนขาดคนลาหวังว่าแฟนเข้าใจนะครับนะครับ ให้ทีมงานสมาชิกทุกคนระวังและก็เซฟร่างกายเพื่อสุขภาพและก็เพื่องาน พ่อโจกับอีลาน่าจะได้พักผ่อนนะครับมาแรงนะครับส่วนมืออื่นนะครับข้างวัดโพธิ์แจ้งเด้อนะครับเอกชัยบางบอนนะครับมืออื่นนะครับวันที่ห้านะครับส่วนวันที่สี่วันนี้นะครับ เราย้ายมานะครับ จริงๆวงใหญ่ต้องไประยองนะครับ แต่ว่ามีปัญหาเรื่องของฝนตกพายุเข้าน้ำท่วมนะครับ ก็เลยส่งชุดมินิคอนเสิร์ตนะครับ มาที่อีสานลำเพลินนะครับ เตาปูนนะครับ แถวแถวโลตัสประชาชื่นนะครับ ส่งข่าวกันเนาะนะครับ ส่งข่าวกันนะครับอ่ะนะครับ มาม่วนนำกันเด้อบัตรร้อยเดียวมาแลงนะครับ บัตรหนึ่งร้อยบาทนะครับ เย็นนี้นะครับผู้ใดที่อยากมาม่วนนำกันนะครับ อีสานลำเพลินนะครับนี่มาฮอดแล้วนะครับ จักสิมีผู้ใดมาแน่เนาะนะครับ สำหรับคนหูจักมือกลองนะครับ แต่ว่ามือกลองกับสาวน้ำยืนมาแล้วนะครับนี่นะครับ มือกลองกับสาวน้ำยืนมาฮอดแล้วนะครับอีล่ากับพ่อโจบ่มาพ่อโจบ่แน่พ่อโจอาจจะแวบมานะครับ อีล่ากับพ่อโจบ่มาแต่ว่าเฮาก็ยังมาเป็นกำลังใจให้นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่านะครับ วันนี้วันที่สี่นะครับ คืนนี้พบกันนะครับ ลำเพลินเข้าผับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับหกพระเอก นะครับ รูปหล่อแล้วก็อีกสี่นางเอกเสียงดีนะครับ จากสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อาจารย์นักดนตรีแดนเซอร์คือสิเตรียมมาพร้อมนะครับ มาแรงนะครับม่วนๆนำกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มาแรงนะครับ มาส่งข่าวบอกกล่าวกันเนาะนะครับ มาส่งข่าวบอกกล่าวพี่น้องทั้งบ้านทุกทุกคนทุกทุกท่านนะครับ ให้มาม่วนนำกันนะครับ อีสานลำเพลินเตาปูนนะครับ แถวแถวโลตัสประชาชื่นนะครับ เดี๋ยวตอนแลงๆพุ่นละพี่น้องนะครับสิพามาเบิ่งบรรยากาศนะครับว่า ผู้ใดมาแน่นะครับ หรือว่าทางในคนหลายบอเนาะนะครับ แล้วก็สิทำคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับสำหรับมินิคอนเสิร์ตลำเพลินเข้าผับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้ที่อีสานลำเพลินเตาปูนนะครับ พ้อกันคลิปใหม่นะครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ